สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูน้องเอ็นระบายสีส้มกันนะครับ น้องเอ็นฝึกระบายสีครับ ลูกแรกเป็นสีเหลืองเลยนะ ส้มของน้องเอ็น ลูกนี้เป็นสีส้มแล้วใช่ไหมครับ น้องเอ็นเก่งมากเลย
นี่
เอ็นใส่สีอะไรก็ได้ โอ้ มีใบด้วย เก่งมากเลยครับ ใบส้มใช่ไหมลูก อืม อันนี้ใบส้มนะครับแม่ อืม สีอะไรอีก สีส้มไหม
มา
อ่า เอาสีอะไรก็ได้นะครับ อืม สวยจังเลยครับ อืม เอาสีอะไรอีกครับ
อะ
มีไหม
นี่
สีอะไร
นี่
เอาสีนี้เอาเลย ไหนระบายดูซิสีนี้เป็นสีอะไร
นี่
อืม อืม อ่ะ ค่อยๆระบายนะครับ ตั้งใจนะครับ อ่า
บะ
อ๋อ มันเลื่อนลงมาได้เหรอครับ อืม ระบายเป็นวงกลมใจเย็นๆนะครับ ได้ไหม อื้อหือ ลูกส้มเหรอครับนั่นน่ะ โอ้โห ทำไมมันดำเป็นถ่านเลยล่ะ มันคือศิลปะครับแม่ ใช่ไหมคะ อืม เข้าใจเลือกนะ พอถึงใบก็เป็นสีเขียว โอ้โอ้ร้อนครับ เพิ่งไปวิ่งเล่นมา โอ้โห อันนี้ใบส้มใช่ไหมครับ เป็นสีเขียว โอ้โห เข้าใจคิดนะเรา เอ็น เอ็น นี่ ยังเหลืออีก สี่ห้าลูก โอ้ ส้มลูกนี้สีเขียวเลยเหรอ อือหือ ฮะ อุ๊ย
โอ้
ตกแล้ว
ไม่
แม่ช่วยไหมแม่ช่วยนะ นี่ อ่า ค่อยๆเก็บสิครับ
นี่
ครับ เก็บใส่กล่องดีๆนะครับ จับดีๆ จับดีๆ อืม มันชอบหลุดใช่ไหม เดี๋ยวคุณแม่ตัดกระดาษออกให้นะครับ เอาเบาวางสิเบาๆเดี๋ยวสิก็หักหรอก โอ้โห ใบเปลี่ยนสีใหม่เหรอคะ เป็นสีน้ำเงินแล้วเหรอ ใช่ไหม <laughs> มีปัดสีด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้จัดนะครับ ซึ่งตัวสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์จัดทุกปีครับ จัดทุกปีนะครับ ช่วงช่วงเดือนสิงหากลางกลางเดือนนะครับ
พ่อครับ
ประมาณช่วงสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ช่วงนี้จัดช่วงนี้แหละทุกๆปีเลยนะครับซึ่งนะครับ
โอ้ โอ้
ตัวโอ้ย
มีความตั้งใจมากเลยนะ อ้าว
เย่เย
ย่ัง ยังไม่หมดเลย ส้มยังระบายไม่เสร็จเลยครับ อันนี้ยังไม่ระบายเลยครับ อืม ระบายให้เต็มลูกสิ ใช่แล้ว ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ อืม โอ้ยสวยมากแล้วครับ เออ ระบายให้หมดเลยครับ ให้เต็มลูกเลยนะ เอ็นทำได้ครับ เอ็นทำได้ เอ็นใจเย็นๆ นั่นไง น้องเอ็นค่อยๆทำแล้ว น้องเอ็นทำได้แล้วครับ อืม ค่อยๆทำไปครับ นั่นไง นั่นไง โอ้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 เก่งมากเลยครับหมดยังอุ้ยอีกลูกนึง ดึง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 อืมได้ไหมได้ไหมทำได้แล้วเห็นไหมล่ะอ่า
เย
เสร็จแล้้วอ่าตบมือให้น้องเอ็นหน่อยครับ วางก่อนตบมือน้องเอ็นหน่อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาการบ้านนี้ไปส่งคุณครูนะ
เย่
ส่งคุณครูนะ สวยไหม
เย่เย่